อีอีนี่คือการทักทาย นี่คือการทักทาย พี่ป้าครับเดี๋ยวนี้ผมทีหลังเดี๋ยวผมมาเป็นแบบไผเด้ ฮะไปเฮ็ดอีหยังเฮียหม่องนี่หึพี่ป้า พี่ป้าครับ เอ้ยเดี๋ยวผมสิเดินแบบไผเด้อครับเด้อจะได้ถ่ายแบบว่าวิวกว้างๆนะครับ หม่องเก่าของผมนี้นี่ผมมาแข้งแถวนี่เริ่มเย็น เริ่มเย็นเย็นเริ่มไวๆพี่ป้าแล้วก็มักไปถ่ายคอนเทนต์ของเราได้ละครับ อหย่างน้อยอยู่นี่หนูหรืองู สิโซ่พี่ป๋าจักหน่อย บ่มีหยังครับ อายุอายุ morning ที่เก่าเวลาเดิมนั่งมาขนาด สิซื้อคู่ใหม่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง มาสิพัง เพราะฉะนั้นให้นั่งนำให้ซ้ำใจ ซื้อคู่ใหม่ให้พี่ป๋าเด้อ โอ้ยว่าเรื่องซื้อคู่ใหม่ไปดีกว่าโอ้ยเม็ดลำไย เอ๊ะคุณแม่กลับมาแล้วคุณแม่หายไปวันหนึ่ง อ้าวคุณแม่ไปไสมา พี่แพนครับ ไอ้โอ โอ้เรียกใครเรียกโจ้ย เมื่อวานนี่เหงาอยู่ทั้งวัน วันนี้แม่มาแม่มาแม่มา โอ้โห แม่มาเยี่ยวแม่มาเยี่ยว ยินดีปรีดา แม่มาเยี่ยวลูก จังหน่อยก็สิคิดได้ในมึงส่งเนี่ย หลายคนบอกว่าแพทย์น่าจะถือว่างยาว่าแม่ค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเอกบุรุษเองครับ